เชลยรักจอมราชันตอนที่แปด ฟาฮาดถอนใจออกมาด้วยความเห็นใจ เมื่อชาลินี รับร่างที่บอบบางลงกว่าเดิมออกไปจากห้องของเขา เพราะจอมราชันที่ไม่ยินยอมให้อดีตองค์หญิงได้พักผ่อน แถมคืนนี้นางจะต้องถวายงานรับใช้ต่อองค์ฮาซันอีกด้วย เขาเอนตัวลงนั่งที่เก้าอี้ตัวโปรด แล้วเขม้นมองลิ้นชักที่เคยปิดสนิทพลางเอียงคอ เอ นี่มันสมุนไพรที่ทำให้หลับนี่นา ทำไมมันถึงได้เปิดอยู่ หรือว่าตอนที่ตนหันหลังไปจัดยาบำรุงให้ชาลินี เขาได้เปิดยาสมุนไพรที่ช่วยให้หลับนี้เอาไว้ แต่ก็ไม่ใช่นี่นา เขาไม่ใช่คนที่ขี้หลงขี้ลืมได้ง่ายดายขนาดนี้นี่ ชาลินี หลังจากรับร่างของฟาฮัดก็ยกยาสมุนไพรบำรุงร่างกายที่ฟาฮัดขโมยฟาฮัดขึ้นดู และแอบมองสมุนไพรที่ช่วยให้หลับชนิดรสและกลิ่นแทบไม่มีที่ซ่อนอยู่ใต้นั่นอย่างหมายมาด ชาลินี เคยเรียนรู้มาบ้างเรื่องสมุนไพร เธอจึงรู้ว่าควรจะใช้มันยังไงและแบบไหน โดยไม่เป็นอันตราย ชาลินีถูกนำมาที่ห้องมรกตตามเดิม แต่เธอหาทางบอกนางทาสเรื่องต้มสมุนไพรที่ฟาฮัดให้มามากกว่า เพราะนางจะต้องต้มยานอนหลับด้วยเช่นกัน นางทาสไม่กล้าขัดใจเธอ พวกนางอำนวยความสะดวกให้สนมคนโปรดอย่างดี มินานชาลินีก็ได้ยาบำรุงตามสูตร และยานอนหลับไร้สีไร้รสมาเพิ่มอีกแก้ว เธอเริ่มคิดวางแผนการในใจ ขณะที่นางทาสรีบกุลีกุจอ พาเธอเข้าอาบน้ำชำระล้างร่างกายจนหอมกรุ่น และนำเอาอาหารชั้นเลิศมาให้กับเธอ คืนนี้เธอจะต้องรอองค์ราชันอยู่ที่นี่ เธอเริ่มมองไปรอบๆ เพื่อหาทางหนีทีไล่ ก่อนสายตาจะหันไปเห็นโถเหล้าหมัก ที่อยู่ตรงข้างเตียงของเธอ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์จึงผุดขึ้นบนริมฝีปาก สีชมพูระเรื่อนั้น บรรดาทาสได้ออกไปแล้ว เมื่อใกล้เวลาที่จอมราชันจะเข้ามาหาชาลินี และเมื่อประตูถูกเปิดออกพร้อมร่างสูงใหญ่ของจอมราชันก็ก้าวผ่านประตูเข้ามา ดวงตาคมกริบจ้องมองซอกซอนราวกับจะจ้องผ่านทะลุเนื้อผ้า ข้า ข้าคิดว่าเจ้าน่าจะพร้อมแล้วสำหรับข้า ชาลินีลบตาพระองค์ ท่านจะรู้ได้อย่างไร บางทีหม่อมฉันอาจจะไม่มีวันพร้อม น้ำเสียงของชาลินีฟังดูตะกุกตะกัก เธอพยายามไม่ถอยหนี เมื่อจอมราชันขยับเข้ามาใกล้ ปฏิเสธไปก็ไร้ผล เจ้าก็รู้ดีว่ายังไงเจ้าก็ไม่มีวันหนีพ้น มือแข็งแกร่งดึงเธอมาแนบชิดร่างกำยำ ก่อนที่พระองค์จะประทับจุมพิตลงมาที่กลีบปากบางระเรื่อ มันเป็นจุมพิตที่แสนร้อนแรงแฝงไปด้วยไฟราคะ พระองค์ยังคงติดพระทัยในรูปรสกลิ่นเสียงของนางอย่างไม่รู้วาย พระองค์ทรงอุ้มร่างอ่อนแอนไปวางบนเตียงนุ่ม รับรู้ได้ว่าร่างแน่งน้อยนั้นเบาลงมากเพียงใด ตั้งแต่อุ้มเธอตั้งแต่ครั้งแรก พระองค์จับมือเธอมาเพ่งพิศ พอใจขึ้นมากเมื่อเห็นว่ามือบางได้รับการถูกใส่ยาจนเรียบร้อยดี จนสบายพระหฤทัยขึ้น เมื่อได้มอง พระเนตรสีดำสนิทก้มลงจ้องมองสบตาเธอ ชาลินีก็สัมผัสได้ว่าพระองค์ทรงต้องการอะไร เมื่อพระองค์ก้มพักมาใกล้อีกครั้ง เดี๋ยวก่อน เธอยกปลายนิ้วแตะพระโอษฐ์ของพระองค์ ทำให้พระเนตรคู่คมสบตากับเธออีกครั้ง หม่อมฉัน เอ่อ อยาก ขอเวลาทำใจได้ไหมเพคะ เธอแสร้งทำเป็นเล่นละคร ทั้งที่พระองค์ก็รู้ว่าชาลินีคงไม่มีวันยอม แต่แม้ว่าจะสงสัย ก็ยังนึกสนุกอยากเล่นเกมของนางต่อไป ทำใจอย่างไรเล่า เจ้ามีแผนอะไรกับข้าอีก หล่อนแสร้งช้อนตามองพระองค์อย่างมีจริตจะก้านอย่างที่ไม่เคยทำ ก่อนจะค่อยๆกลิ้งตัวออกมาจากอ้อมพระกร แล้วคล้าย คว้ายาบำรุงที่เหลือมาดื่ม ท่านฟาฮัดให้ยาบำรุงมาสิเพคะ หม่อมฉันต้องดื่มให้หมดเสียก่อน แต่มันมีข้อห้ามนั้นก็คือ ห้ามดื่มกับสุรา เธอยกจอกยาขึ้นมา รสชาติของมันแย่มาก ท่านดื่มกับหม่อมฉันได้หรือไม่เพคะ เธอตีหน้าแสร้งทำออดอ้อน จอมราชันยิ้มอย่างพอใจเมื่อเห็นมือบาดเจ็บ ค่อยๆรินเหล้าหมักใส่จอกใบโตสีทองให้พระองค์ ได้สิเจ้า เมื่อพระองค์รับจอกเหล้านั้นมาแล้ว พระองค์ก็ฉวยโอกาสนั้นจุมพิตนางอีกครั้งก่อนจะกระดกดื่มเหล้ารวดเดียวจนหมด ขณะที่ชาลินียังคงทำหน้าตาเหยเกเมื่อดื่มยาบำรุง ที่แสนฝาดเฟือน เธอรีบเติมเหล้าใส่จอกให้พระองค์อีกแก้ว แต่เป็นพระองค์เองที่ยกโถเหล้านั้นซดอย่างพออกพอใจ เมื่อได้เห็นท่าทีของนางที่กำลัง กลืนยาที่แสนขมขื่น ถ้าเป็นไปได้พระองค์ก็อยากจะดื่มยาจอกนั้นแทนเธอ อยากให้มันหมดเร็วๆ พระองค์จะได้รวบรัดตัดตอน ร่างบอบบางนั้นเข้ามาในอ้อมพาหา แล้วพัด แล้วฟัดนางให้หายอยากเสียที นางชม้อยชายตาไปที่พระองค์ เพื่อพระองค์ยกจอกยาขึ้นมาป้อน โธ่อย่าทำอย่างนี้สิเพคะ หม่อมฉันกลัวนะเพคะ ทำไมต้องกลัวข้าด้วยเล่า พระองค์จ้องนางอย่างสงสัย เธอเธอหลบพระเนตรของพระองค์ ก็หม่อมฉัน ไม่เคยนี่เพคะ คราวนี้พระองค์ถึงกับหัวเราะร่วน จนอุระกระเพื่อม โธ่ชาลินี ผู้งดงาม นี่เจ้า ไม่ยอมข้าเพราะกลัวว่าข้าจะทำรุนแรงกับเจ้าหรอกหรือนี่ โถมานี่มา ทูลหัวของข้า ข้าจะนุ่มนวลกับเจ้า จะไม่ทำรุนแรงกับเจ้าแน่ ไม่ต้องกลัวนะ พระองค์ทรงโอบกอดนางอย่างทนุถนอม โยนโจกยา โยนจอกยาสีทองทิ้งทันทีที่มันหมดลง ก่อนจะประทับจุมพิตอันร้อนรุ่ม แล้วกระซิบที่ริมฝีปากที่เริ่มเจอบวม เพราะคนจุมพิตช่างเอาแต่ใจเหลือเกิน ข้าจะนุ่มนวลกับเจ้าที่สุด และข้าจะทำให้เจ้ามีความสุขราวกับได้อยู่บนสวงสวรรค์ใต้ร่างของข้า และแล้วพระองค์ก็ทรงพรมจุมพิตไปตามเรือนร่างของชาลินี อย่างที่เธอคิดเอาไว้ มันช่างร้อนรุ่ม พิศวาสอันร้อนแรงของพระองค์แสดงออก ทำให้ชาลินีแทบหายใจหายคอไม่สะดวก เธอหอบทีๆ ราวกับ วิ่งออกกำลังกาย เมื่อพระองค์เอาแต่ใจ เสื้อผ้าอันน้อยชิ้นบนร่างของเธอค่อยๆปลิวหาย ขณะที่พระองค์แตะต้องร่างกายของเธอ พร้อมกับปะพรมจุมพิตไปทั่วเรือนร่างอรชร ชาลินีดวงตาเหลือกลาน เมื่อรับรู้ได้ว่าร่างกายของพระองค์กำยำแข็งแรงแค่ไหน และเจ้าจอมราชันน้อย มันก็ไม่ได้น้อยอย่างที่เธอคิด นี่เธอแทบเป็นบ้ากับบทพิศวาสของพระองค์เกือบจะแย่อยู่แล้ว แทบต้านทานพระองค์ไม่ไหวอยู่แล้ว ก็กลับมาคิดทบทวนว่า หรือเป็นเพราะเธอใส่ยานอนหลับให้พระองค์น้อยจนเกินไป แต่ยังไม่ทันที่พระองค์จะได้แทรกร่างเข้ากลางกาย จอมราชันกลับขมวดคิ้ว จ้องเธออย่างอาฆาตมาตร้าย เมื่อรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่พระวรกายของพระองค์จะทรุดลงหลับคาอกของเธออย่างหวุดหวิด จบแล้วนะคะ เชลยรักจอมราชันตอนที่แปดนะ ขออภัยนะคะที่เสียงยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตาต้องมาพากย์ตอนเช้าเนอะ เพราะว่า เอ่อ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากนะคะ ทำให้ตาไม่สามารถพากย์ได้ แล้วก็ได้วอร์มเสียงน้อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะลงทันตอนเที่ยงให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้เนาะ ยี่สิบเก้า กันยา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แต่ยังฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องผู้สนับสนุนนะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ